คิดถึงลุงตู่ โอ้ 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 คิดถึงลุง
เพลงที่มีความหมายสั้นๆแค่ หนึ่งจุดสอง นาทีชื่อว่าคิดถึงลุงตู่ เป็นไวรัลที่มาแรง เริ่มจากดังกระหึ่มใน TikTok แล้วลามไปยังแพลตฟอร์มอื่น เพราะสำนักข่าวใหญ่ทุกสำนักนำเสนอข่าวอย่างพร้อมเพรียง มันเป็นกระแสฮือฮาของจริงไม่อิง ไอ โอ สิ่งที่ตามมาอย่างท่วมท้น คือคอมเมนต์ท้ายข่าวในโลกโซเชียลต่างยอมรับว่า ณ เวลานี้เกิดอาการคิดถึงลุงตู่ คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรี แบบคิดถึงจริงคิดถึงจังโดยเฉพาะคอมเมนต์ประมาณว่าบริหารประเทศยังไงให้คนคิดถึงลุงตู่ จะโผล่มาหลอกหลอนรัฐบาลชุดนี้ให้ว่อนไปหมด เป็นกระแสท่วมท้น จนแม้แต่คนเกลียดลุงตู่ก็ไม่ค่อยกล้าสวนกล้าแซะ ถามว่าทำไมเพลงคิดถึงลุงตู่ถึงฮอตฮิตติดลมบนอย่างร้อนแรงขนาดนี้ วิเคราะห์คำตอบอาจมีหลายสาเหตุรวมๆกัน ไม่ว่าจะท่วงทำนองที่ทันสมัยแนว อาร์ แอนด์ บี ฟังแล้วได้กลิ่นอายของเพลงฝรั่งหรือ เคป๊อป ลอยมา ไม่ใช่แนวเพลงตลาดอึกอักก็สามชาติตะพื้ตะพือ ซึ่งคนทำเพลงมักเชื่อว่าทำให้ติดหูคนไทยได้ง่ายดี อย่างเพลงลุงตู่อยู่ไหนที่ปล่อยมาในช่วงก่อนเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา ก็เป็นเพลงสามชาติที่ดังระดับหนึ่ง แต่ก็ดังไม่สุดคนละสเกลกับเพลงคิดถึงลุงตู่นอกจากทำนองดี เนื้อเพลงคิดถึงลุงตู่ก็ตรงตัวตนของลุงตู่ คือเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีผลงานจริงและรักสถาบัน นำเสนอแค่สั้นๆก็วกเข้าท่อนฮุก คิดถึงลุงตู่ โอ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  ใครฟังหนเดียวก็ติดหูร้องตามได้เลย ในส่วนของดนตรีและนักร้อง โปรดิวเซอร์คือ Celestial Sound บอกเลยใช้ เอ ไอ สร้างขึ้นมาล้วนๆ มีสิ่งที่คนทำเองจริงๆอย่างเดียวคือเนื้อเพลง ตอนนี้กระแสกระจายไปสู่การ cover เป็นหลายเวอร์ชั่น แม้แต่ dance remix ก็มีแล้วนอกจากชาวเน็ตจะออกมาพร่ำเพ้อคิดถึงลุงตู่ ด้วยอิทธิพลของเพลงนี้ ยังแห่เชิดชูลุงตู่ว่า นี่คือนายกรัฐมนตรีที่ดีที่สุดของไทยเท่าที่เคยมีมางานนี้มีคนโดนเพลงนี้กระแทกหลายคน คนที่ต้องโดนแน่ๆก็คือนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ที่ถูกมองว่ายังหาผลงานเด่นๆให้รัฐบาลไม่เจอ ก็เพิ่งโดนเหลิมบางบอน ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงกิจเข้าให้หมาดๆว่า นายกรัฐมนตรีเศรษฐาเดินทางไปทำงานทั่วโลก แต่มีผลงานแค่ชิ้นเดียว คือพาเมียไปรำวงที่สุโขทัย ชาวบ้านร้านตลาดก็ยังสัมผัสได้ ถึงความแตกต่างระหว่างลุงตู่กับเศรษฐา ทุกวันนี้เศรษฐกิจอยู่ในภาวะซบเซา ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนฝืดเคือง สินค้าแพงน้ำมันแพง สรุปที่มาความฮิตของเพลงคิดถึงลุงตู่ เกิดความลงตัวของเนื้อร้องทำนองดนตรีเสียงร้องที่ทำออกมาได้ดีสั้นๆวนๆ ลากให้คนนึกถึงเปรียบเทียบระหว่างคนสองคน การเมืองสองฝ่าย และวันเวลาที่ต่างกัน ทั้งที่ลุงตู่ตอนเป็นนายกรัฐมนตรี ก็เจอเพลงไล่ตะเพิดหยาบๆคลายๆเหมือนกัน แต่มาวันนี้ผู้คนโหยหาซะอย่างนั้น